กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Commander Genius นั่นเองนะครับคุณผู้ชม อ่า เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ ห้า นั่นเองนะครับ มาลุยกันเลยดีกว่า อะไรวะเนี่ย กด A New Game Player Easy ระดับ Easy ก็พอ ไม่ต้องเล่นเยอะ อ่ะ เห็นไม่ค่อยชัดเลยเนาะ มา ไอ ดี นี่คืออะไรวะ ปืน มา ได้ปืนแล้วงานนี้ โอ้ แม่งโดน ห้าม ห้ามชนเหรอ เอาไม่ไม่ ฮึบ ฮึบ โดดเหยียบหัว ผ่าน <laughs> โคตรง่าย <laughs> ด่านแรกทำไมมันผ่านง่ายจังวะ อันนี้อะไรเนี่ย ตกบ่อยวะ ฮึบ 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 ไม่ถึงว่ะ ฮึบ เอ๊ะ อ๋อ นี่ไง ฮึบ ฮึบ อ่า ผ่าน <laughs> ผ่านว่ะ เอาดิ ไปด่านต่อไปครับ เอาด่านอะไรวะเนี่ย โอ้โห ลูก ลูกโป่งเต็มเลย ดูดิ มา นี่ กด บี ยิงนะครับ ยิง ยิงปืนนะ อันนี้อะไรวะเนี่ย เข้าไปไง โอ้ ให้ตก อันนี้อะไรวะเนี่ย จุดเซฟหรือเปล่าวะ นี่ อ๋อ จุดเซฟจริงด้วย มันเหมือน มันเหมือน เอ่อ ทางผ่านอะ เขาเรียกว่าอะไรวะ มันมีวิ่งไวป่ะวะเนี่ย ฮึบ อื้อหือ ไม่ถึง ฮึบ ไม่ถึง เชี่ย หรือว่าลงโดดไกลกว่านี้วะ ฮึบ ไม่ถึง เอื้อ โดนแดกเย็ดเท่ โอ้ เกือบหมดชีวิตแล้ว เอาใหม่ มันมีวิ่งไวป่ะวะ เดี๋ยวขอกดดูก่อน วิ่งไวมีไหม วิ่งไวตัวไหนมีไหม อ่า ได้บัตรผ่านประตูแล้ว กด วิ่งไวดีไหม กดตัวไหน ไม่มีว่ะ ยิง เอาละ ฮึบ โอ้ย เฮ้ย เอาใหม่ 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 ฮึบ โอ้ย กดผิด ฮึบ อึ๊บ อ่า ได้จริงด้วย โอเคครับ ฮึบ อืม โอ้ย คัน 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 โอ้ชนนี่เหี้ย แม่งเอ้ย โอ้ มันก็สนุกอยู่นะเกมเนี้ยใช้ได้อยู่ โอเคเอาใหม่เอาใหม่ อืมอืม โอ้ย ฮึบ ยิงเรียบร้อย <laughs> เอาปืนก่อน ฮึบโอ้เลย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  ฮึบ นี่ไง ได้ปืนละโอ้ย ยิงได้ปะวะ ไม่ยิงไม่ได้ด้วย โอเค ไปต่อครับ ฮึบ ฮึบ <laughs> หาเลยมา เออเออ ห่วย ขวางขวางหูขวางตา ยิงทิ้งแม่งทุกตัวเลย ฮึบ ฮึบ โป้ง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  อย่าซ่าไอ้หนุ่ม เฮ้ย เฮ้ยมันมีอะไรอยู่ข้างบนอ่ะโอ้โหลืมไปเก็บ ช่างแม่งอ่ะ เฮ้ยโอเคโอเคคุณผู้ชมก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะเกมนี้ก็ไม่แย่นะ เออไปดูเกมต่อไปดีกว่าอืม โอเค เอาออกเกม อ่ะสำหรับคลิปนี้ผมก็คงมีประมาณนี้นั่นเองนะครับ สำหรับเกมนี้ผมถือว่าโอเคอยู่นะเล่นได้เล่นได้อ่ะ